เพราะเป็นพลังงานที่ละเอียดสนิทสุขุมลึกซึ้งมาก จนต้องเรียกกันพลางๆก่อนว่าอเหตุกจิตในภาษาพระอภิธรรม เพราะมันดูเหมือนไม่มีเหตุเกิดเอาจริงๆ มันไม่รู้หัวนอนปลายตีนของพลังงานชั้นละเอียดนั้นๆแล้ว รู้แต่ว่ามันมี ก็ตั้งชื่อใส่ไว้ให้มันก่อนตามที่พอเดาได้ใกล้เคียงที่สุด ผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงก็รู้ว่ามันก็ยังมีเหตุมีที่มา ไม่ใช่ไม่มีเหตุไม่มีที่มา และลึกลงไปยิ่งกว่านั้น ก็แถมเรียกว่าเป็นโสภณจิตเสียเลย อเหตุกจิตนั้นยังเป็นอโสภณจิต คือจิตที่ยังไม่ดีไม่งามอยู่ เพราะจิตตัวนี้ดูเหมือนกับมันไม่ทำทุกข์ทำภัยอะไรให้แก่เราเลย มันมีแต่ความดี มันช่วยเราสร้างเราก่อต่างหาก ก็เลยไม่รู้ว่าแม้อย่างนี้ก็ยังคือความไม่จบ หลงแต่ว่ามันเป็นจิตที่งามที่ดี รักษามันไว้เถิด อย่าทำลายมัน ให้มันเกิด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 ร่ำไปเทิน แล้วผู้มีเชื้อแห่งความเกิดผู้นี้จะสิ้นภพจบชาติถึงจุดไม่เกิดอีกได้อย่างไรกัน นอกจากจะหลงติดอยู่แต่ในโสภณจิตนี้เป็นที่สุด ซึ่งก็ดีเยี่ยมแล้วล่ะ แต่มันก็ยังเป็นพรหมขั้นสูงสุดอยู่ ยังไม่หลุดพ้นจนถึงสุญญตาแท้ๆได้ การเกิดของจิตวิญญาณ โอปปาติกะสัตว์ละเอียดขนาดนี้ เราก็จะต้องรู้เท่าทันด้วย ทั้งไม่หลงมันจริงๆเป็นที่สุดแห่งที่สุด นี่ก็คือพหุสัจจะ และจิตตัวที่มันละเอียดสุดที่มันรู้ได้ยากเป็นที่สุดแห่งที่สุดก็คือ มหากริยาจิตดวงที่แปด ยิ่งมันมีสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนเป็นอรูปจิต หรือชั้นอนุสัยเข้าไปนู่นก็ยิ่งสุดแสนยาก ที่เป็นจิตซึ่งเกิดขึ้นมาพร้อมด้วยความวางเฉย ไม่มีปัญญาประกอบด้วยเลย แถมเกิดขึ้นเพราะมีเชื้อชักจูง มีเหตุดุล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 ดันดันอยู่เสียด้วย อุเบกขาสหคตัง ญาณวิปยุตตัง สสังขาริกัง จิตตัวนี้แหละเป็นยอดลึกลับ ผู้ไม่มีปัญญา ญาณทัศนะจริงๆขั้นสุด จะจับตัวมันไม่ได้จริงๆ ก็เป็นเรื่องจริงอยู่สำหรับผู้ยังไม่มีปัญญารู้รอบ แต่มันจะต้องเป็นจิตซึ่งมีที่มา มีสิ่งชักจูง หรือมีเหตุ มีมูลชักจูงให้เกิดอยู่แน่ๆ สสังขาริกัง เพราะสิ่งที่ยังเกิดเกิดอยู่ จะไม่มีเหตุ ไม่มีสิ่งเป็นเชื้อชักจูงนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้ พระพุทธองค์ไม่เคยสอนเช่นนั้นเลย พระอรหันต์ต้องรู้เหตุแห่งจิตของตน ที่ยังมีความเกิดทุกตัว ซึ่งเรียกว่าสมุทัยอริยสัจ และรู้จักวิธีมรรค พร้อมกับจะดับนิโรธมันลงเมื่อใดตามที่ต้องการได้เด็ดขาด สมุจเฉทด้วยจริงๆ จึงอย่าพึงกล่าวกันว่าจิตพระอรหันต์เกิดโดยไม่มีเหตุนั้น ยังมีอยู่เป็นอันขาด อสังขาริกก็ดี อเหตุกะก็ดี ล้วนเป็นบัญญัติที่สมมติเรียกสภาวะสำหรับผู้ยังรู้ไม่ได้เท่านั้น เมื่อรู้แจ้งจบแล้ว สิ่งใดจะเกิดโดยไม่มีเหตุไม่มีเชื้อของผู้ปรุงหรือผู้ร่วมปรุง อสังขาริกนั้นไม่ได้ และสิ่งใดเกิดโดยไม่มีเหตุ อเหตุกะก็ไม่มีด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดอยู่ตราบใด เช่น จิตทุกดวงที่เรียกมันว่าจิต หรือแม้แต่เจตสิก มันคือสิ่งที่เกิดอยู่ทุกดวง สิ่งนั้นก็ต้องมีเหตุมาก่อนเสมอเสมอ มโนปุพพังคมาธัมมา อย่างน้อยที่สุดก็คือ มหาวิบากจิตต้องเป็นที่มาของจิตทั้งหลาย ที่เป็นจิตของพระอรหันต์ผู้ยังไม่ดับขันธ์ หรือคือยังมีชีวิตทั้งชีวิตนั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่ และอย่างโตสุดหยาบสุดก็คือ มหากุศลจิตต้องเป็นเชื้อเป็นเหตุ คือมีความหวังดีนั่นแหละเป็นสสังขาริก เป็นเหตุเป็นเชื้อกระตุ้นทุกตัวไป แต่เป็นเชื้อที่รู้แจ้ง ญาณทัศนะ ทั้งรู้แล้วก็ใช้เสร็จวางเสร็จไปในตัว อุเบกขาสหคตัง พระอรหันต์จึงใช้จิตดวงที่เรียกว่า โสมนัสสหคตัง ญาณสังปยุตตัง อสังขาริกัง อันเป็นโสภณจิตเป็นคุณงามความดี เป็นความหวังดีของโลก นำเกิด เป็นเหตุแห่งการเกิดอยู่เสมอๆ โดยรู้เหตุ โดยรู้แจ้งท่วนทั่วอยู่ตลอดเวลาจริงๆ แล้วจึงไปจบเอาที่อุเบกขาสหคตัง ญาณวิปยุตตัง สสังขาริกัง ซึ่งแม้จะปล่อยรู้ ญาณทิ้งลงแล้ว วิปยุตตัง มันก็ยังรู้อยู่นั่นเองว่า ยังไม่ดับเป็นที่สุด ยังมีชีวิตเป็นปัจจัย มันก็ยังต้องมีเชื้อกระตุ้นต่อไป หรือมีเหตุเป็นปัจจัยสืบต่ออยู่นั่นแหละ ทุกอย่างจึงจะถูกต้อง เป็นไปตามคำสอนคำตรัสของพระบรมศาสดาของเรา ไม่ขัดกันเองตามที่ว่า เยธัมมา เหตุปปะภวา คือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาแต่เหตุ ถ้าดับเหตุเสียได้ทุกอย่างก็ดับ ดังนั้นพระอรหันต์จึงไม่มีอเหตุกจิตเลย ท่านมีแต่โสภณจิต และล้วนเป็นจิตที่เป็นสสังขาริกัง คือรู้ว่ามีเหตุอยู่ มีเชื้อเขากระตุ้นเป็นต้นตออยู่ทั้งสิ้น หรือไม่ก็เป็นจิตที่มีญาณสัมปยุต คือมีปัญญารู้แจ้งอยู่ด้วยดังนี้เสมอ อย่าตู่พระอรหันต์เป็นผู้อย่างโง่ ยังไม่รู้สิ้นรอบเป็นอันขาด พระอรหันต์ทุกรูปทุกนามท่านมีจิตทุกดวงทั้งรู้ทั้งแจ้งชัด และทุกดวงมีเหตุบุญอันเป็นจิตดวงมหากุศลนี่แหละกระตุ้นเตือน ในขณะที่ท่านมีอิริยาบถมาก มีบทบาทใหญ่ แล้วท่านก็มีจิตมีชีวิตอยู่กับสุจริตกรรม อันเป็นกุศลกรรมทั้งสิ้นนั้น ช่วงที่กำลังมีบทบาทของกรรมหรือการงานเต็มที่นี้ ก็คือมหาวิบากจิตชัดๆอีก คือ พ้นจิตทุกดวงของพระอรหันต์หรือคือผลวิบากที่พระอรหันต์ปรุงสร้างออกมาซึ่งล้วนเป็นบุญ ทว่าท่านทำแล้วท่านไม่ยึดบุญ ไม่หลงบุญเหมือนปุถุชน ท่านวางเสร็จในตัว จิตนี้จึงเป็นมหากริยาจิตสำหรับการอยู่อุเบกขาของท่านของท่าน ก็มีมหาวิบากจิตของท่านเป็นเหตุให้ขันธ์ตั้งอยู่ และแล้วก็วางเสร็จเป็นมหากริยาจิตต่อไปอีกเช่นกัน ท่านจึงอยู่อย่างงาม หรืออยู่อย่างเรียกว่าบุญเป็นปกติอย่างนี้เองและท่านจะไม่พยายามหลอกล่อวางหลุมพรางให้คนทั้งหลายหลงบุญหลงกุศลติดตังในบุญในกุศลด้วย ดังนั้นศิษย์ตถาคตทั้งหลายเอ๋ย จงได้พยายามทำความเข้าใจแนวทางจุดหมายปลายทางของศาสนาแห่งพระตถาคตบรมครูกันให้ดีๆเถิด อย่าสอนกันให้หลงบุญกันจนเมาบุญนักเลย แต่ต้องสอนให้รู้จักบุญบาปให้ชัด และรู้จักสิ่งที่ควรทำ เพราะบุญหรือกุศลขั้นมหากุศลใด ก็ไม่ใช่สิ่งที่น่าหลง น่าติด แต่น่าทำอย่างยิ่งที่สุด และจะต้องไม่หลง ไม่ติด ไม่เมาในที่สุดให้ได้ด้วย ดังพระอรหันต์ท่านทำกุศล ทำแต่สิ่งที่เป็นบุญ แต่จิตท่านก็วางขาด ปล่อยสิ้นเป็นอุเบกขา เป็นอเนนชาภิสังขารเสมอเสมอ นี่แหละคือทำบุญก็ด้วยจิตว่าง วางเฉย นี้คือนิโรธสมาบัติแท้ๆ ไม่ทำแบบยังสะสมโลภะมูลจิตถมอาสวะของตนเข้าไปอีก ให้เหลือเป็นเชื้อ เป็นภพ เป็นชาติฝังใจ ไฟติดอยู่เป็นอันขาด โลกุตระจิต หรือจิตที่เราทำให้เป็นผลจิตทุกดวง จะต้องทำให้เป็นจิตว่างวางเฉย เป็นจิตปราศจากบุญ ปราศจากบาปให้ได้จริงๆ จึงจะเป็นผลจิตเกิดแก่ตน เป็นการทำนิโรธสมาบัติ
จบทางเอกภาคสอง คลิปที่แปดหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองถึงสองร้อยสี่ โปรดติดตามต่อในคลิปที่เก้าครับ
ทำแต่บุญกันเพียงทางกาย มีกายวิสุทธิดีหรอก ทว่าจิตวิสุทธิไม่มีสักที ไม่เกิดสักดวง เพราะยังมีเศษโลภะมูลจิตเป็นสวรรค์บ้าง เป็นรูปปิติบ้าง รูปแห่งสุขบ้าง ยิ่งโลภในโลกธรรม โลกในกามหยาบๆต่ำๆ ก็ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงล่ะ แล้วเมื่อไรจะได้ฝึกมีนิโรธสมาบัติแบบลืมตากับเขาบ้าง จงหัดทำจิตให้เป็นอุเบกขาสหคตังกันให้ได้เรื่อยๆมากๆเถิด ขอให้นักปฏิบัติธรรมจงคิดให้มากๆ ทำความเข้าใจให้ชัดๆในเรื่องนี้ จิตพระอรหันต์นั้น ท่านไม่สะสมบุญ ไม่หอบบุญ ไม่หามบุญ ท่านทำด้วยปัญญาที่รู้ในบุญ ญาณสัมปยุต แล้วก็ทิ้งบุญนั้นคืนไป นิสรณะ คือไม่ยินดียินร้ายกับบุญนั้น ทำแล้วท่านก็ให้กับโลกเท่านั้น ท่านไม่ต้องการอะไรตอบแทน ขอให้นักปฏิบัติธรรมจงรู้จักบุญ รู้จักกุศล หรือมหากุศลเถิด แล้วก็จงทำกุศลทำบุญนั้นให้มาก มาก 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 แต่อย่าติดบุญ อย่าหลงกุศล อย่าหลงเสพเป็นสุข เป็นปิติอะไรอยู่ให้มันฝังใจ อย่าหวังเทวโลกผิดๆเป็นอันขาด คือ อย่าไปหลงสร้างวิมานลวง อัตตาอุปทานหลอกตน อย่าไปหลงเมามัว แต่ก่อโลภะมูลจิต จิตจึงไม่มีเศษเสี้ยวของอกุศลจิต โดยเฉพาะมันจะเป็นจิตโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่ง คือจิตโลภที่เกิดด้วยความหลงปลื้มอกเปรมใจ แต่เป็นความเห็นผิดประกอบด้วยอยู่ แถมไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่ว่า มันมีอะไรชักจูงชักชวน โสมนัสสหคตัง ทิฏฐิคหสัมปยุตตัง อสังขาริกัง ก็ขอบอกให้ทราบณที่นี้เลยว่า สิ่งที่ชี้ชวนให้คนสร้างจิตดวงนี้ใส่ตน สะสมให้แก่ตนก็คือมิจฉาทิฏฐิ หรือคือความเห็นที่ยังไม่ถูกต้อง จะเป็นได้รู้ได้ฟังได้รับทราบความเห็นทิฏฐิ ความรู้วิชานั้นๆมาจากใครก็ตาม ถ้าลงหลอกกันให้หลงโมหะ ลวงกันให้ยึดมั่น เช่น ยั่วกันให้หลงยึดวิมานลวงๆว่า เป็นที่อยู่อันแสนสำราญเป็นต้น อภินิเวสายะ เน้นกันให้ติด เช่น อ้างแต่สวรรค์เทวโลก ให้หลงเป็นตุเป็นตะ จนคนติดคนงมงายเป็นต้น สังสักขะ โดยไม่ไขความ โดยไม่ชี้แจงกล่าวแจ้งให้ถูกต้องชัดๆว่า อย่าหลง อย่ายึดมั่น อย่าติดในที่สุดแห่งที่สุดแล้วล่ะก็ มันก็ยังเป็นโมหคตะ ยังมีความหลงผิดพาไปพาเกิดในโลกนี้โลกหน้าอันไม่เข้าท่าอยู่ อย่างไม่เป็นโลกุตระจิตกันได้สักทีอยู่ทั้งสิ้น เราต้องพยายามสั่งสมมรรคจิต คือปัญญาที่เข้าใจจุดสูงสุดของแต่ละรอบแต่ละเรื่อง แม้ยังทำไม่ได้ก็ตาม และผลจิตคือปัญญาที่รู้แจ้งว่า จิตตนปล่อยได้วางได้พ้นแล้วจริง อันเป็นโลกุตระจิตใส่ตนให้ได้เสมอ เสมอ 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 ถ้าใครเห็นได้ว่า หากยังสร้างจิตโลภแม้ในสวรรค์ในกุศล ยังยึดมั่นหลงหอบหลงเสพอยู่นั้น ก็ยังคือตัวอกุศลจิตแท้ๆ ผู้นั้นก็มีญาณทัศนะ คือมีปัญญาเกิดขึ้นในจิตแล้วทีเดียว เป็นมรรคจิตแล้ว ต่อไปจงทำบุญ ทำกุศลก็จงทำเถิด ทำให้มากๆแหละดี แล้วจงวางจิตให้เฉยๆลงเสียให้เป็นอุเบกขาสหคตัง อย่าไปยึดอยู่ อย่าไปหลงเพ้อยินดีปรีดา ให้มีเศษเสี้ยวของอกุศลจิตอยู่ โดยเฉพาะอย่างโลภในโลกหน้า เทวโลกหรือสวรรค์ก็ไม่เอา เพราะพระพุทธเจ้าทรงสอนเราไว้ว่า ผู้ใดสอนให้คนหลงติดรูป งามๆ ใหญ่ๆ ดีๆ อร่อยๆ เป็นต้น และให้ยินดีปรารถนาในเทวโลก สวรรค์ ผู้นั้นสอนผิด เหมือนเป็นมารผู้ลามกซึ่งทำเครื่องล่อ เครื่องดักผู้อื่น เพื่อฆ่าเพื่อกินผู้อื่นนั่นทีเดียว ดังจากนานาติทยสูตร ข้อที่ สามร้อยสิบเก้า ถึง สาม ร้อยยี่สิบ ในสังยุตตนิกาย สคาทวรรคมีว่าดังนี้ ลำดับนั้น มารผู้ลามกเข้าสิงเวตัมพลีเทพบุตร แล้วได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า ผู้ใดประกอบแล้วในความเกลียดบาปด้วยตบะ รักษาความสงบสงัดอยู่ ติดอยู่ในรูป ปรารถนาเทวโลก ผู้นั้นย่อมสั่งสอนเพื่อปรโลกโดยแท้ๆ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบว่า นี้เป็นมารตัวร้ายกาจ จึงได้ทรงภาสิทธิคาถาตอบโต้มารผู้ลามกว่า รูปใดๆจะอยู่ในโลกนี้ หมายถึงโลกธรรมและกามทั้งหมด หรือโลกหน้า แม้จะเป็นเทวโลกสวรรค์ชั้นรูป ชั้นอรูป ทั้งหมด จะอยู่ในอากาศมีรัศมีรุ่งเรือง หมายความว่ายังเป็นอากาศอยู่ ยังไม่จริงไม่จังเลย และแม้จะเป็นสิ่งที่งดงามอร่ามเรืองด้วยการปั้นการสร้าง หรือการหลอกล่อสรรสร้างกันอย่างไรก็ตามที รูปทั้งหมดเหล่านั้นอันมารสรรเสริญแล้วก็คือมารวางกับดักสัตว์ไว้แล้ว เหมือนเขาเอาเหยื่อล่อเพื่อฆ่าปลาฉะนั้น